ในที่สุดก็จะได้เจอหน้ากันแล้ว เมียผู้จัดดังใกล้ให้กำเนิดทายาท เรียกว่ากำลังจะได้เป็นคุณพ่อมือใหม่สำหรับผู้จัดละครชื่อดัง เจษ ณัฐพงษ์ ภายหลังจากแต่งงานกับภรรยาคนสวยสาวแพตตี้ไปเมื่อต้นปี 65 พร้อมรีบประกาศข่าวดีทันที ดังที่ทราบเมื่อไม่นานมานี้ เจษ ณัฐพงษ์ เหมือนประสิทธิเวชลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ จิ๋ม มยุรฉัตรได้ออกมาโพสต์ภาพเคียงคู่ภรรยาคนสวย แพตตี้พิมพาพรเสริมพานิชกิจ แจ้งข่าวดีว่ากำลังมีทายาทคนแรกแล้ว โดยมีภาพอัลตราซาวด์ทารกในครรภ์พร้อมแคปชั่นว่า ในที่สุดคนที่ผมรอคอยที่จะเจอ เขาก็มาแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับลูกพ่อ ขณะที่แพตตี้พิมพาพรก็โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่า My toilets coming to your screens soon. Mom and Daddy are jet maker. Can't wait to meet you. เรามีข่าวดีมาบอกทุกคนกันค่ะ ในที่สุดก็ถึงโมเมนต์นี้สักที เขามี baby แล้วนะ ล่าสุดว่าที่คุณพ่อโพสต์ภาพครรภ์ใกล้คลอดของว่าที่คุณแม่พร้อมข้อความว่าที่แปลได้ว่า ตื่นเต้นที่จะพบลูกชายแล้ว Soon feels unbelievable 32 weeks pregnant. อีก 7 อาทิตย์ก็ได้เจอกันแล้วนะลูก พิมแพตตี้ pregnant. Credit photo by a Ferrari.